สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ดูภาพนี้สิครับ โอ้โห นี่คือภาพการเปิดตัวการแข่งขัน Extreme เซปักตะกร้อลีกในประเทศญี่ปุ่น หรือที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันสั้นๆว่า ES League นั่นเองครับ เรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับ ต้องยอมรับว่าพวกเขาทำออกมาได้ดี และก็น่าชื่นชมไปอย่างมาก เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยหลายๆ คนถ้าได้เห็น ต้องรู้สึกภูมิใจและภาคภูมิใจเหมือนอย่างแอด จนทำให้แอดคิดว่าในลีกบ้านเรา ถ้ามีการนำเสนอและโปรโมทกีฬาเซปักตะกร้อของพวกเราอย่างนี้บ้าง คงจะสุดยอดไม่น้อยกว่าญี่ปุ่นอย่างแน่นอนครับ และวันนี้แอดได้นำคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่น ที่พวกเขาพูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อของพวกเรามาให้ฟังกันครับ บางคนก็บอกว่าผู้คนที่เล่นกีฬาเซปักตะกร้อเหมือนพวกเขามาจากการ์ตูนกัปตันซึบาสะของพวกเรา บางคนก็บอกว่ามันน่าทึ่งไปแล้ว พวกเขาเหล่านี้มีพลังกระโดดที่มากมาย และการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม ร่างกายพวกเขามันยอดเยี่ยมซะเหลือเกิน และบางคนก็บอกว่าฉันไม่คิดว่ากีฬาประเภทนี้จะมีอยู่จริง ฉันคิดว่ามันควรจะมีในเฉพาะโลกแห่งการ์ตูนมังงะเท่านั้น อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นที่พูดถึงกีฬาตะกร้อในลีกของญี่ปุ่น ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกับคอมเมนต์แรกจากประเทศญี่ปุ่นครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเทคนิคก็น่าตื่นตาตื่นใจ มันน่าทึ่งมาก แต่ฉันเองก็ประทับใจมากกับความเร็วและความสามารถที่พวกเขากระโดดขึ้นทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการที่มี VTR แบบนี้นะ มันทำให้ฉันอยากดูตะกร้อมากขึ้น และตะกร้อก็เป็นกีฬาที่ยอดเยี่ยมเสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตะกร้อเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ฉูดฉาดมากๆ และยอดเยี่ยมมากๆ ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาตะกร้อมันอนุญาตเฉพาะเทพเจ้าเล่นเท่านั้น ทุกคนต้องมีประสาทที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น ถึงจะเล่นมันได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาเซปักตะกร้อทุกคนต้องมีเทคนิคที่สุดยอดอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเตะโอเฮดนะ ในพื้นที่ที่เราต้องกระโดดด้วยนะ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าดึงดูดมากๆ และมันก็สมเหตุสมผลที่สุดที่คุณกระโดดฟาดแบบนั้นเพื่อทำคะแนน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาตะกร้อนะ มันดูสนุกทุกครั้งที่ฉันได้ดู แต่ต้องระวังเรื่องของการกระทบกระแทกด้วยนะ บางทีมันก็ดูอันตรายซะเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการโจมตีเหนือศีรษะหรือการเตะเหนือศีรษะเนี่ยมันทำให้รู้สึกเหมือนตัวละคร พวกเขาแข็งแกร่งและก็น่าทึ่งมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่เคยเห็นกีฬาที่มีการแสดงทางกายภาพที่มากขนาดนี้ มันช่างแตกต่างกับฟุตบอลโดยสิ้นเชิง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาทุกคนพวกเขาเองมีประสาทสัมผัสมีการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับกีฬา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันเป็นกีฬาที่โดดเด่นมาก พวกเขามีประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคงไม่มีกีฬาอะไรที่จะหวือหวาได้เท่าขนาดนี้ ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางครั้งนะ ฉันเองก็อยากจะลอง แต่ฉันเองก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร แต่ฉันเองมีความมั่นใจนะ อย่างไรมาลองได้ครับเซปักตะกร้อของเราสุดยอดอยู่แล้วครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเซปักตะกร้อมันคืออันดับหนึ่งกับการแข่งขันฟุตบอลข้ามมิติเอาอย่างนั้นเลยนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาเซปักตะกร้อนะ พวกเขาเองพวกเขาเหล่านั้นช่างมีร่างกายที่น่าพิศวง ไม่อย่างนั้นพวกเขาไม่สามารถเตะหรือกระโดดได้ขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาเซปักตะกร้อนะ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่จะต้องมีสัมพันธ์ของร่างกายที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเองเป็นคนที่เล่นฟุตบอลเก่ง แต่สำหรับกีฬาเซปักตะกร้อฉันแย่มาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายที่ยืดหยุ่นมากๆ ขาของพวกเขากางออก 180 องศาอย่างชัดเจน เผลอๆบางครั้งมันมากกว่านั้นด้วย ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาทำมันได้อย่างไร ก็ต้องค่อยๆฝึกนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาประเภทนี้มันมีอยู่จริงด้วยเหรอ ฉันคิดว่ากีฬาประเภทนี้มันจะมีเฉพาะในโลกของมังงะเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลักการของ overhead kick หรือว่าการฟาดเนี่ยมันช่างยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่คิดว่าตะกร้อจะเป็นกีฬาที่เป็นความจริง เพราะฉันคิดว่ามันอาจจะมีแค่ในโลกของซึบาสะเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าทึ่งมันน่าทึ่งเกินไปแล้ว ฉันอดใจไม่ได้ที่จะต้องโน้มน้าวตัวเองเพื่อมาลองกีฬาเซปักตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเองเนี่ยเคยเล่นกีฬาเซปักตะกร้อเมื่อตอนมัธยม แต่ฉันรู้สึกว่าลูกตะกร้อมันแข็งเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าความยากของการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อมันก็คือฟุตบอลคูณด้วยวอลเลย์บอลกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้มีหลายคนที่หันมาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเองเล่นฟุตบอลและก็คิกบ็อกซิ่งมาแล้ว แต่ทุกคนเองในกีฬาเซปักตะกร้อพวกเขาก็เล่นได้ดีมากๆเอง จนฉันต้องรู้สึกอิจฉา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่นะมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมรรถนะทางร่างกายสูงมาก และการเตะลูกมันก็อยู่เหนือศีรษะในทุกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันยอดเยี่ยมมาก มันเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยม การรวมใจของนักสู้ญี่ปุ่นทุกคน อีกไม่นานกีฬาเซปักตะกร้อของญี่ปุ่นของพวกเราต้องพัฒนาไปอย่างมากอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกประทับใจกับผู้เล่นญี่ปุ่นทุกๆคนมาก พวกเขาทำได้ดีและยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้พวกเราฝึกตะกร้อเยอะๆเพราะกีฬาประเภทนี้มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเจ๋งเหลือเกินกีฬาประเภทนี้มันดูเท่และก็แตกต่างมากๆถ้าพูดถึงในตอนนี้พวกเราเองในประเทศญี่ปุ่นมีคนเล่นตะกร้อประมาณ 2,000 คนซึ่งเป็นรองจากกีฬาประเภทอื่นๆแต่ฉันเชื่อเหลือเกินว่ากีฬาเซปักตะกร้อจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเองใส่รองเท้าเฉพาะกับการแข่งขันกีฬาประเภทนี้นั่นเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันบอกได้เลยกีฬาเซปักตะกร้อมันเป็นอะไรที่ยากมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเจ๋งมากเหมือนพวกเขาเองหมุนตัวได้365องศากันเลยทีเดียวไม่หรือบางครั้งพวกเขาอาจทำได้มากกว่านั้นหรือไม่อย่างนั้นพวกเขาต้องเป็นนินจาอย่างแน่นอนซึ่งพวกเขาก็สามารถทำสิ่งนี้ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นกีฬาหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเคลื่อนย้ายของพวกเขานะมันเหมือนนินจามันเหลือเชื่อมากๆและคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่าจนถึงตอนนี้แล้วฉันบอกเลยว่ากีฬาเซปักตะกร้อเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่มีความยอดเยี่ยมมากฉันหากให้ตะกร้อไปโอลิมปิกเรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นที่พูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อของเราแหม่ยิ่งฟังก็ยิ่งมีความสุขครับอย่างไรครับขอให้หลายๆประเทศนำกีฬาเซปักตะกร้อของเราไปเล่นให้มากๆนะครับและก็มีการจัดตั้งลีกแบบนี้ในทุกๆประเทศเลยนะครับผมอย่างไรแอดขอสนับสนุนและเชียร์กีฬาเซปักตะกร้อตลอดไปนะครับผมกีฬาเซปักตะกร้อนักกีฬาเซปักตะกร้อสู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ